สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
นางสาวไทยเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ กิ๊กค่ะ
ครับ มิงสุดหล่อเหมือนเดิมครับ
เขาสวยกว่า
มิงหล่อกว่า
เขาสวยกว่า
มิงหล่อกว่า
เออ
เออ
ก็ได้
แบ่งๆกันไปเถอะ
ค่ะวันนี้เรามาทำอะไรคะคุณเมง
กินข้าว
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
ก็เรามาที่ร้านอาหารเราไม่กินข้าวเรามาทำอะไร
เรามาเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เนื่องในวัน
ครบรอบแต่งงานนะคะ2 ปี2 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 ปี ของ
จริงเหรอครับผมยังงงๆเลยนะเนี่ยผมว่าผมหิวนะ
พอกลับมา
เออ โอเค
ของพี่เก๋นะคะ ของพี่เก๋แล้วก็พี่วุฒิโอ้โห วันนี้นะคะ เราไปดูกันดีกว่า น่ารักมากเลยเนาะ
ใช่
เพราะว่าพี่เก๋นะคะเขาลงทุนสุดๆเลย
ใช่เลย
ใช่อยากจะทำให้พี่วุฒินะคะ ประทับใจแล้วก็เหมือนเป็นการเริ่มต้นสิ่งดีๆ ใหม่ ๆนะคะ ก็มี2 ปีแล้วก็มีปีต่อๆไปอีกเรื่อยๆ เดี๋ยวเราไปหาพี่เก๋กับพี่วุฒิดีกว่านะคะเขานั่งอยู่ข้างในกันแล้ว
ใช่ครับ
ตอนนี้เราจะเป็นอยู่ที่โซนอะไรคะ
บรัสเซอรี่ครับห้องอาหารบรัสเซอรี่นะครับของโรงแรมฮอลิเดย์อินนะครับ
ใช่เป็นโซนฝรั่งนะคะ อาหารฝรั่งนะคะ วันนี้เราก็จะมา speak ภาษาฝรั่งกันดีกว่านะคะ
ก็พูดได้แค่นี้แหละครับ
Let's go Let's go ตอนนี้มิ้งกำลังเดินไปแล้วค่ะ
มีเรื่องราวมากมาย ที่ไม่มีใครได้ฟัง พูดนับร้อยคำ ที่ต้องการเอื้อมเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไร มีเพียงเธอคนเดียวนี้ไม่ไหวหวั่น เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าฉันหนาวคงไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธ และฉัน จะมาเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป No แค่เธอกับฉัน
ผูกเชือกกันผูกสีแดง
และนับจากนี้ไป ทุกเรื่องราวที่ได้ฟัง
ดอกไม้
คำพูดทุกถ้อยคำที่คอยย้ำเตือนใจไม่ว่าจะไกลสักเท่าไร เพียงเธอคนดีอย่างนี้ ไม่ไหว หวั่น เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ
เขียนว่านาคน้อย อาย อายเขา
ให้ฉันก้าวเดินต่อไป
อายเขาเขียนไม่ได้เขียนเอง
ต่อจากนี้
ฝรั่งเขา
No เธอและฉัน
วางแล้วจะดูแย่มากค่ะ
จะมาเคียงกันนับจากนี้
เป็นแก้นะ
ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมากแค่ไหน
เขาจะร้องเพลงสองเพลง แต่แค่บอกว่าเอาเพลงเดียวพอโต๊ะอื่นรำคาญ
มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ
ฮะ มีดอกไม้ถ่ายรูปร้องเพลง
รักเพียงเธอและตลอดไป
ใช่ น้องบอกถูกแล้ว
No no
น้องบอกสนใจผมบ้าง
แค่เธอกับฉัน
คุณค่ะ
ของที่ดีที่สุด ฉันไม่เคยอยากได้ แม้ไม่เค เท่าไร ฉันไม่อยากมีไว้หากมันไม่มีใครมาชื่นชอบสิ่งเหล่านั้นคงไม่มีความหมาย แค่เธอเท่านั้นเธอคือคนทำให้มันสำคัญ ความสุขฉัน คือการได้มีเธอ คือการได้รักเธอ เท่านั้นที่ต้องกา
ค่ะ
ร
อยากให้คุณเก๋พูดอะไรถึงวันนี้หน่อยนะคะวันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงาน 2 ปีใช่ไหมคะ
ไม่มีเธอฉันคงหลงทาง คงอ้างว้างและไร้จุดหมา
ค่ะ
ย
ค่ะ ก็อยากจะให้พูดหน่อยว่า
ขอมอบหัวใจ
รู้สึกยังไงบ้างที่ทำเซอร์ไพรส์วันนี้
และชีวิตไว้ให้เธอ
ก็ 2 ปีที่ผ่านมาพี่วุฒิดูแลมาตลอดก็เลยอยากทำบางวันก็ทำให้พี่วุฒิเสียใจก็เลยอยากทำอะไรดีๆให้เขา
สถานที่ดีที่สุด
ปลื้มใจบ้าง
ฉัน
ต้องถามว่าคนโดนเซอร์ไพรส์รู้สึกยังไง
ไม่
<laughs> ต้องถามคนเซอร์ไพรส์ก่อนนะคะ
คนเซอร์ไพรส์ก็ตั้งใจทำเต็มที่วันนี้
ฉันไม่อยากมีไว้
ฉุกละหุกมากแต่ก็
ไม่มี
ขอบคุณคุณเปิ้ลค่ะออกมา
ฉันชอบสิ่งเหล่านั้นคงไม่มี
น่ารักขอบคุณ
ค่ะ แล้วก็อยากให้พูดถึงความรู้สึกถึงผู้ชายคนนี้นิดนึงนะคะ
แค่เธอ เท่านั้น คือคนทำให้มันสำคัญ
คงไม่มีใคร รักแล้วก็เข้าใจแล้วจะให้อภัยเราได้เหมือนเขาอีกแล้วค่ะ
ความสุขฉัน
ต่อไปก็อยากให้พี่วุฒิพูดถึงพี่เก๋นิดนึงนะคะ
คือการได้มีเธอคือการได้รักเธอ
อยากจะบอกเก๋ว่า2 ปีที่ผ่านมา
เท่านั้นที่ต้องกา
มีทั้งวันที่เรามีความสุขมีทั้งวันที่เรามีความทุกข์
ร
มีวันที่เรา
ไม่มีเธอฉันคงหลงทาง
หัวเราะร้องไห้ ดีใจเสียใจมากๆแต่สุดท้ายแล้ว
คงอ้างว้างและไร้จุดหมา ย ฉันขอมอบหัวใจ
มันก็ไปสรุป เป็นประโยคเดียวว่าถึงยังไงพี่ก็ยังรักเก๋อยู่
และชีวิตไว้
ขอบคุณมากสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เก๋ทำให้พี่วันนี้
ให้เธอ
ครับ
น่าดีใจแทนพี่เก๋มากเลย
เธอคือของขวัญล้ำค่า
<laughs> แล้ว
คือของนำทางหัวใจ
ต่อจากนี้นะคะพี่เก๋ อยากจะ
ต่อจากนี้ก็เดี๋ยว
ฉันขอสัญญาว่าจะเคียงเธอ
ไว้วันที่ 26 กรกฎาคมปีหน้าเดี๋ยวโทรหาคุณเปิ้ลใหม่
ไม่เปลี่ยนไป
<laughs> รอบนี้ล่วงหน้า 5 วันเลย เดี๋ยวคราวหน้าล่วงหน้า 5 วันเลย
โอ้ยอย่างนี้พี่วุฒิก็รู้หมดแล้ว
ความสุข ฉัน คือการได้มีเธอ
น้องร้องเพลงเพราะค่ะ
คือการได้รักเธอ
น้องบอกไม่มีใครสนใจผมเลย
เท่านั้นที่ต้องการ
<laughs> พี่วุฒิร้องเพลงไหมคะ
ไม่มีเธอฉันคงหลงทาง
อย่าดีกว่า
คงอ้างว้างและไร้จุดหมาย ขอมอบหัวใจ และชีวิตนี้สำหรับพวกคุณ
ครับก็ ในวันนี้นะครับก็เป็นวันพิเศษวันหนึ่งคือวันครบรอบใช่ไหมครับ <coughs> ครบรอบแล้วมันจะมีเริ่มปีแรกปีที่สองปีที่สามและปีถัดไป
อืม
ก็ในฐานะตัวแทนของ True Love นะครับขออวยพรให้พี่ทั้งสองคนนะครับอยู่ด้วยกันตลอดไป
ขอบคุณครับ
อืม
ครับ
ขอบคุณมากค่ะอุตส่าห์ฝ่าฝนกันมา
อืม <laughs> ค่ะนี่เดี๋ยววิดีโออันนี้นะคะก็เก็บไว้ตลอดเลยต่อไปนะคะพี่สองคนมานั่งเปิดดูน่าประทับใจมากเลยก็สุดท้ายนี้ก็อยากให้พี่ พูดถึงความประทับใจทุกอย่างเลยนะคะ พี่เก๋ก่อนเลย
พี่เก๋
อยากพูดอะไรพูดเลยสำหรับผู้ชายคนนี้เลย
ขอบคุณแล้วหวังว่าพี่วุฒิจะรักและเข้าใจแล้วก็ให้อภัยบางทีอาจจะมีงี่เง่างองแงงก็ขอบคุณแล้วก็ขอล่วงหน้าเลยว่าขอให้ยกโทษได้แบบนี้ทุกครั้งไป
<laughs> ขอ
<laughs> จะพยายาม ไม่ดื้อแล้ว
พี่วุฒิล่ะคะ
ต่อ
พี่รักเก๋ครับบอกเลย
<laughs>
รักเหมือนกัน
รักเหมือนกัน
<laughs> เดี๋ยวเชิญพี่วุฒิด้านนี้ถ่ายรูปด้วยกัน อยากได้ภาพน่ารักน่ารัก
อ่ะถ่ายรูป อุ้ยมีแถมให้ร้องเพลงสามแล้วอะ
<laughs>
เดี๋ยวพรุ่งนี้เปิ้ลมาเก็บตังค์เพิ่มหรือเปล่า
ไม่มีค่ะขอกล้องหน่อยค่ะ พี่เติ้ลขอกล้องหน่อยค่ะ
เสื้อด้วย
กล้อง ตามสบายก่อนเลยค่ะตอนนี้
นั่งอยู่
อยากเก็บภาพวิดีโอน่ารักน่ารัก
เหมือนเพิ่งแต่งงานเลย
ทำไมอ่ะ
เหมือนกับคนเขาทำแบบแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
เขาเขียวเหมือนกันไงทำไมอ่ะแต่งตัวก็ทำได้
ถ่ายรูปหน่อยนะคะ หนึ่งสองสาม เอาหลายๆแอคก็ได้ค่ะ
เอาหลายๆอัน
หนึ่ง สองสาม หอมแก้มหอมแก้ม
หอมแก้มด้วย โอ้มีเขินมีเขิน
หวาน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 
มีเขิน แกหอมฉันสิ
หนึ่ง หนึ่งสองสาม หอมกลับหอมกลับ
เอาเว้ย มา
หนึ่งสองสาม อืมเอาแบบน่ารักสุดๆเลย
ทำไม่เป็นหรอกค่ะ
<laughs> จะได้เก็บไว้ดูนะพี่สุดยอด สุดๆเลย หนึ่งสองสาม โรแมนติกมาก พูด
อยากถ่ายรูปกับน้องคนนี้เป็นที่ระลึกอะค่ะมายืนข้างหลังได้
ได้ค่ะเชิญค่ะ
ได้ครับได้ครับผมก็ชอบอยู่แล้วเรื่องแบบเนี้ย
เอาเฮ้ย
แหม
แต่ก็หน้าตาดีเกินพวกเรานะ
<laughs>
เราก็ไม่ชอบเท่าไหร่
หนึ่ง เอาป้ายถ่ายกับป้ายเปล่า
เอาไปไม่ออกเดี๋ยวก่อน
ไม่เอาไม่ออกเดี๋ยวก่อน
อ๋อ หนึ่งสองสาม อืม
ฝรั่งงงแกทำอะไรกัน
เอาป้ายออกเอาป้ายออกถ่ายรูปกับป้ายด้วย
เดี๋ยว
เอาป้ายออกโอ้โหน่าสงสารน้องมาก
ไปรัดคออยู่ครับไปรัดคออยู่พี่ตั้งที่ไหนครับ
น้องน่าสงสารมากน้องโดนคนเดียวเลย
เออตัดขาได้ตัดเลยพี่
เอาท่าใส่ตูด
คือไม่ว่าจะทำอะไรได้ค่าตัวเท่ากันใช่ไหมอีที่ลำบากสุด
ครับ
ถ่ายนะคะ
โอ้ทำเหมือนไปดูคอนเสิร์ต AF กีตาร์กีตาร์ กีตาร์กีตาร์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมอยากถ่ายรูปเฉยๆอะ
แล้วหน้าฉันล่ะ แล้วฉันล่ะ
วางไว้ตรงกลางได้ไหม
ไม่เห็นพี่อ่ะ
เออ
อ่าหนึ่งสอง สาม ยิ้ม อีกรูปนะคะ หนึ่งสองสาม โอเค
จบภารกิจไป
พี่ <laughs> พี่สองคนยืนถ่ายไหมคะ
ไม่ต้องก็ได้ค่ะพอแล้วอาย
ไม่ต้องกัน
อ๋อ
เขา
ไอเขาด้วย โอเค
ฝรั่งงงแกทำอะไรกัน
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
ฝรั่งอาจจะนึกว่าคุณขอผู้ชายแต่งงาน
<laughs> บายบายอ่ะพี่บายบาย
อะไรแบบนั้นขอบคุณค่ะเอา bye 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 น้องจะกลับบ้านแล้ว
บายบายขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ ครับตื่นเต้นจนมือชาเลยครับเมื่อกี้
ใช่ใช่ไหมคะ
ใช่ตื่นเต้นมาก
วันนี้ปวดฉี่
มากครับปวดฉี่มากเลยครับเนี่ย
<laughs> แล้วเป็นไงวันนี้ร้องเพลงเป็นไงบ้างคะ
ก็จากจริงๆแล้วตอนแรกก็นึกว่าตัวเองจะไม่พร้อมนะครับแต่ว่านะเราเห็นแล้วในเมื่อ ความตั้งใจอ่ะเขามีสูงเขาก็รอเราได้เราก็จัดเต็มใส่พลังเข้าไปเต็มที่
มาถึงเขาทานของหวานกันแล้วอะเรามาช้าต้องขอโทษจริงๆนะคะคุณพี่คือแบบว่ารถติดมากเลยแล้วก็ฝนตกหนักมากเลยขอโทษค่ะ
ใช่
<laughs> ค่ะยังไงเราสองคนนะคะก็ รู้สึกดีใจมากเลยอะที่เป็นตัวแทนเป็นสื่อกลางความรักของพี่ทั้งสองคนอะในวันครบรอบแต่งงานของพี่ทั้งสองคนนะคะถึงแม้ว่าเขาจะแต่งงานกันมา2 ปีแล้วอะแต่ว่าเหมือนกับเขายังรักกันอยู่อะเขายังมี่สิ่งดีๆที่เติมเต็มให้กันอยู่
ใช เมื่อกี้ที่ผมแอบได้ยินนะครับเหมือนกับว่าผู้ชายยังคงให้อภัยในสิ่งที่ผู้หญิงทำผิดอยู่เรื่อยๆขนาด2 ปีแล้วนะผมว่าคู่อื่นนะทำกันไม่ได้ขนาดนี้หรอก
ใช่
หาได้ยากมากเลย
ใช่เดี๋ยวนี้นะคะความรักแบบนี้นะคะมันหาได้ยากมากเลยสำหรับปัจจุบันนี้ยังไงเราสองคนนะคะ True Love เป็นตัวแทนจาก True Love นะคะก็ขออวยพรนะคะให้พี่ทั้งสองคนคบกันนานๆนะคะแล้วก็มีลูกตัวน้อยๆออกมาวิ่งเล่นกันนะคะยังไงก็ วันนี้ถือว่าเราประทับใจมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ขอบคุณมากนะคะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่นะคะกับเราสองคน True Love Special.